อวยพรให้
โดย
โชคดีมีชัย ฮักกันอย่าได้แนงนาย ให้เป็นผัวแก้วเมียทิพย์ตลอดไป อย่าได้เป็นคืออ้าย ฮักน้องหลายสุดท้ายเพพัง ข่าวงานวิวาห์น้องแก้วตาดังเบิดจบทั่วบ้าน รู้บ่จอมขวัญมาอายน้ำตาน้องน้องดัง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพวกพ่อก็สาวเหมยบ้านป่าก็มาหาทางน้องบัวเพิ่นเนาะก็ทางสาวเหมยเองก็ยังบ่เคยถ่ายทำจักเทื่อก็มาครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะอ่าจั่งใดก็สิได้เข้าไปทักทายเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่คือว่าเป็นพิการอยู่สองคนแม่ลูกว่าซั้นซะเนาะ เพราะว่าทางเองก็เป็นญาติของสาวเหมยเองนี่แหละ เพราะว่าทางสาวเหมยเองนี่ก็ไปไปมามาก็บ่ได้ลงมาเบิ่งเนาะ เพราะว่าง่ายง่ายก็เรือนสาวเหมยกับเพิ่นก็ไกลกันแหน่หั้นนะ ก็เลยมีโอกาสมื้อนี้ก็พากันลงมาหาทางน้องเพิ่นเนาะ อ่ะโอเคจั่งใดก็เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลย
เรือนน้องบัวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แม่น
โดยอ่ะสบายดีเด้อมาเป็นครั้งแรกสบายดีเด้อทางแม่
อ่ะไปกัน แม่
สบายดีเด้
โ
อ
โดย
ดยอ้าวทางน้องเพิ่น
อ่ะสบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดี
โดยสบายดี
โดย
แม่ก็มานั่งใกล้ลูกพี
อ๋อ มาพี่
่
หนาวว่ะบ่
หนาว
แม่น
โดย อืมบ้าคือตากผ้าตากแพร่หลายแท้นะ
ตากไว้มันเป็นขี้พุ่นถึกนะ
โอ
อื้ มคือว่าแหละช่วงนี้มันก็ลม
คุณถือกเนาะ แม่นแม่น
ขี้พุ่นถึก
อืมอ่ะโอ้ลมน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ
น้อง
แม่น
นั่งก่อนสมมุติว่าเพิ่นยืนเรานั่ง เอาเพิ่นเพิ่นนั่งเรายืน
เพิ่นนั่งเฮายืน
มันก็สิ
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ
ยัง
ข้าวเที่ยง
ยังบ่ทันกิน
ยังอยู่
ข้าวเที่ยงนี่ได้
ยัง
อ
อืืม
ม เป็นไงคือบ่กิน
คันได้กิน
มีอยู่บ่แนวกินกับหยัง
แม่สิมาแต่นากินนี่เด้
โอ้ แม่ไปยังนาน่ะ
ไปเพื่อง
โอ้ไว้เพื่องเลี้ยงงัวบ่
ไปเพื่องไว้ให้งัวกิน
อื
แต่ยามนา
อืม
ม
บ่มีบ่มีให้กิน
โดยโดยนั่นแหละคือเพิ่นนี่ก็ถ้าแม่ไปก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
งัวว่า อยู่ผู้เดียวนะ
อืมบ่ย้านตกอู่บ่
บ่
นอนแต่ละมื้อนี่นอนอยู่อู่นี่บ่
อืม
คือมืออยู่นี่น่ะ
อ๋อจนขาดได้นี่
อืม
ขาดได้น่ะ
เนาะ
บ่มีซื้อ
อืม ยังบ่ได้ซื้อ
อู่เพิ่น
อูมันหักสิ
อยู่
อู่เพิ่นก็อู่แบบบ่
ขาดแล้วเพิ่นก็ใหญ่
แพงแท้บ่อู่นี่กะแยง
ธรรมดานะเนาะ
บ่แพงนะของมีเงินซื้อเนาะ
อืม อยากเปลี่ยนอยู่บ่แม่บ่
เรียนอยู่
อืม โดยโดย
ขี่แต่มันขาดไปแล้วว่ะทีนี้
ขี่จนขาดบ่ <laughs> อ้าวขาดแล้วก็เจ็บแล้วเนาะ
แม่น
อ้าวก็ขาดก็ตกได้เนาะ
ยังยังบ่ลงเบิดดอก
แหน่ขาดก็ตกแล้วเนาะมันความเราได้นี่
บ่ลงเบิด
แม่ก็ได้
เออ
อ่า
เอ่อทางทางน้องอายุจักปีแล้วก็
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้ว
สิบเจ็ด
โดย
โอ้
เออสิบเจ็ด
ถือว่า
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วนี่
ปี
เป็นอ่า
เนาะ
ปกติก็สิแม่นเป็นบ่าวเลยเนาะ
โอ้เต็มบ่าวแล้วเนาะหมู่เกิดเรื่องเดียวกันเกิดจน
แม่น
ลงแท้
ไปเห็นล่าเหตุการณ์ได้เนาะเนาะ
โดย
อืม
โอ้ย เว้าไปเลาก็หาก็เรียนนี่แหละ เว้าไปเลย
เออแม่นอยู่เนาะเออ
อืม
โดยแต่ละมื้อได้สาแม่ไปหาอยู่หากินหยังเนาะ
บ่ไปวันไปขุดกระปู
ได้อยู่บ่
ไปเท่าเดียวก็มา
อืม
เสียโตแล้ว
โดยคือคือทางเพิ่นนี่นั่งรถเข็นบ่ได้ได้บ่
บ่เคยมีเนาะจักนั่งได้บ่ได้แล้วบ่จัก
โอ้อยากได้อยู่บ่ล่ะ
บ่เคยมีจักเทื่อ
อยากได้
รถเข็น
รถเข็น กะว่านั่งได้บ่ถ้ามีน่ะ
ก็ก็อยู่
โอ้ยันว่ารถเข็น
แต่แต่ก็
อืม
ปีนแน่เนาะ
ยัง
แม่น
แต่ก็บ่เคยลองเลย
แบบเพิ่นอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ตีงบ่
อืม
ติงอยู่ติงบัดบัดติงบัดบ่ติงแล้ว
เพิ่นก็เว้าบ่เคยลองบ่เป็นหยัง เราก็เชือกมัดเด้เนาะ
แม่น
แม่นอยู่เนาะ
เอาเชือกมัดไว้
ก็คือน้องเพิ่นว่ายังบ่เคยไล่แล้วอยากลองเบิ่ง
เออ
อยากลองเบิ่ง
ว่าซั้น
แม่น ก็บ่ติเพิ่น
เนาะคันบ่มีก็บ่รู้แหล้วเนาะว่าสินั่งได้บ่โอ้
ไปไสก็ลำบาก คันเข้าห้องน้ำจั่งซี้ขออนุญาตนำแม่
ก็
เอาน้ำก็เอาต้องออกแล้วก็เอาเอาเอาไปเอาแม่น่าเอาไปแม่อยู่
พาไปบ่
เออ
ได้ เอาไปบ่ได้ใหญ่แต่จูงบ่ได้
อืม
ถือว่าลำบากอยู่เนาะ
ลำบากนะ
มื้อละเทื่อบ่จักถ่ายนี่ดีเบิ่ง
มื้อละเทื่อ
โอ
มื้อ้นี้ถ่ายแล้วบ่มื้อนี้
ใช่แหละ
แต่เช้า
อืม
อืมถ่ายบ่ถ่ายผู้ใหญ่แหละเนาะ
แต่เช้าพุ่นเนาะ
คนใหญ่แล้วก็
แม่นบ่
เห็นใจแม่เพิ่นอยู่เนาะ
ก็สิลำบาก
อืมช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะหำเนาะ
โดย
แบบ อ้าว น้ำห้อยไว้แบบนั้นเดะซะ
ยกกินมึง
ก็
กินเองบ่
ได้บ่
ค่อยพี่กินนะ
ได้เฮ็ดเบิ่งดูหากินมาให้เบิ่งดูลูกล่ะ
เฮ็ดแนวใดจั่งว่า เฮ็ดได้กินน่ะ
เฮียหลายกว่า
เฮ็ดแนวใดเอาบัดนี้
เหี้ยหลายกว่า
เฮ็ดให้เบิ่งดู
คือสิลำบากเนาะ
เฮ็ดได้บ่
บ่
เฮ็ดให้เบิ่งดู
เพิ่นอายนะคะ
เจ้าสิได้กินบ่ซะเนาะ
เฮ็ดโลดเฮ็ดดู เฮ็ด เฮ็ดดูสาอยากรู้เดะว่าเฮ็ดจั่งใดวิธีกินเจ้าแต่ละมื้อหั้นนะ
แม่น
สาอยากเห็น
แบบบัดกินข้าวกินน้ำเดะซะ
เบิด
เฮ็ดให้ป้าเบิ่งได้ไหม
ป้อนเอา
อ๋อ
ป้อนบ่
ป้อนเอากินข้าวกินน้ำ
ถือว่ากินเองก็บ่ได้
เออ
กินบ่ได้น้ำก็เฮียหลายกว่านะบัดกินก็
แบบว่าเว้าง่ายๆซะเพิ่นแบบว่า มันคุ้มค่าเนาะ
แม่น
จั่ง
แม่น
แม่น
สิครัวกินบ่หั้น
โดย
ถ้าอยากแห้งบ่ได้อดบ่ได้ก็
อืม
โดย
คั่วกินบัดเฮียเฮียหลายก็ยามมัน
เอาก็ซั้นก็ลองให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้ว่าเจ้าลำบากส่ำใดเอาลองเบิ่งลูก
แต่กูบ่ได้กิน
แม่น ลองเบิ่งดูลูก
เจ้าเอาไม้
อ๋อเนาะ
พู้ ๆ น้ำเพิ่นก็
โอ้
เอาไม้เจ้ามาติดพี่ไหม
ก็สิย่อแบบนี้เด้
ว่าบัดไข้เด้อซะลูก
ไป ไปก็หมุนเอา
เอาปากบ่
เอามือข้างเดียวนี้
เอาข้างนี้ใช้
อ๋อ
ข้างนี้เด้อซะ
งานบ่ได้บ่
บ่
โอ้พอแล้วจ้ะลูกพอแล้วถือเห็นลำบากอันนี้เนาะอืมถือว่าลำบากหลายเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็กินข้าวบ่ได้เลย
โดย
แม่ต้องป้อนเนาะ
คันว่าแม่บ่อยู่นี่ถือว่าอดเบิดมื้อ
อืมอ้าวเฮ้ยค่อยเลย
แต่แม่แล้ว
โอ้ แบบตีนนี่ก็เป็นแบบนี้เลยบ่ คือว่าเป็นนี่แต่เกิดพู้น
โดย
เป็นแต่เกิด
โดย
สงสารหลานเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็
แม่นอยู่ ลำบากแรง
อีตนทางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า อ่า อีกอย่างเพิ่นก็บ่มีผู้นำครอบครัวแหน่แม่นบ่
แม่น
แม่นๆ
ทางพ่อก็ เอื้อยเลิกรากันบ่หรือว่าจั่งใดเอื้อย หรือว่า ก็
เลิกกัน
อืม เลิกกันโดนเติบแล้วบ่
แต่ลูกยังน้อยพู้นแหล้ว
หั้นเดะ ก็ถือว่าโดนเติบเดะ
หาก็เกิดนะเนาะ
สิบสิบปะ สิบเจ็ดสิบแปดปีนะ
คือเฮิงเติบแล้ว
โดย
อืม
ก็คือทางเพิ่นก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลพี่น้องก็เป็นญาติเราเนี่ยเนาะแต่บ่ได้เคยถ่ายทำเพิ่นนะ
แม่น แม่น
แต่มาเห็นหลานแบบเราก็ไปๆมาๆเนาะแบบบ่มีเวลาเบิ่งกันนะซั้นแหล้ว
แบบกายไปกายมาก็
แม่น
แม่นแม่น
บ่รู้ว่าน้องเพิ่นอาการส่ำใด ว่าใหญ่โตส่ำใดเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ก็เราเห็นเพิ่นก็ตั้งแต่ยังน้อยน้อยเนาะ
แม่น
ตอนนี้เพิ่นก็จนใหญ่เป็นบ่าว
ใหญ่แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะล่ะเนาะ
อื
โดย
ม
ความฝันบักหล้าอยากเป็นหยังลูก
ในห้อง
อ่า เดะ
อืมอยากเป็นนักร้องบ่ได้เจ้าแก้ว
ร้อง ร้องได้บ่เพลงน่ะ
ใช่
ร้องได้บ่
ร้องฟังดีกว่า ร้องให้ฟังแหน่
อื
เพลงหยังที่ว่ามักน่ะ
ม
เพลง เอ่อ เอา เอาเพลงของ อั่น บ่าวเท่ก็แล้วกันเนาะ
อ๋อบ่เทมีเพลงใหม่บ่เ
อืม
โดย
พลงหยังล่ะน่ะ
เพิ่นก็รู้เพิ่นก็รู้ว่าเพลงบ่เท่
อ๋อ
อืมอ้าวบ่เทมาหาเจ้าดุบ่
โดย
โอ้
อ๋อ
อ้าวๆร้องจัดไปซั้นแม่ก็กั้นน้ำตาบ่อยู่บ่มีไผกั้นได้ดอกพี่น้องเอ้ยมันเนาะใส่กันเนาะ
อยู่ อยู่ ดีมีแรงเด้อทั้งสอง ขออวยพรให้
โดย
โชคดีมีชัย รักกันอย่าได้แหนงนาย ให้เป็นผัวแก้วเมียทิพย์ตลอดไป อย่าได้เป็นคืออ้าย รักน้องหลายสุดท้ายเพพัง ถ้างานวิวาห์น้องแก้วตาดังเบิดจบทั่วบ้าน รู้บ่จอมขวัญ มาอายน้ำตาน้องน้องหลั่ง จนหากขาบอดหมดแล้วน้อความหวัง เห็นแล้วหนทางวันนี้น้องเข้าวิวาห์
อืม โดย ๆ ก็ถือว่าเพลงนี่ก็ซึ้งเนาะ
แม่น เว้าง่ายง่ายก็
เข้ากับชีวิตแบบว่า อ่า แบบใดล่ะ อธิบายแหน่ลูก ป้าเว้าบ่เป็น
เขาก็สิโตเองไปบ่ได้นะ
โอ้
เด้เนาะ
จักแล้ว
ก็ดูว่าวันตั้งบ่คือเบิดละเบิดไปเบิดละ เบิดไปแล้ว
อืม เบิดไวเนาะบ่เว้าบ่ร้องหลายดอกล่ะป้าสิตายทางนี้หั้น
อ้าวถือว่าเพิ่นก็ แม่น
อืม พี่น้องเอ้ย อา เห็นแล้วก็สงสารเนาะ
แบบ ถ้ากลางคืนได้ซะเพิ่นเอา ต้อง อ่า แม่นี่ต้องแบกเพิ่นเข้าไปบ่
อุ้มทีละโชมชองมือมือเดียวแบกบ่ได้
อื ม
อืม
น้ำหนักตายเลยเนาะ
โดยๆ อืมน้ำหนักหลาย
จักโลน้ำหนักเพิ่นตอนนี้
บ่ได้ชั่งเนาะ
โอ้บ่ติดดอกไผสิเอาสิ่งมาติดเนาะ
บ่ได้ติดเลยบ่
ไปสร้างบ่ได้
เอาเว้าให้หัวได้บัดนี้
ขอโทษนำเนาะเออ
ไปสร้างบ่ได้เนาะ
ทางสาวหมวยเองก็บ่รู้หั้นนะ
โดย อื
อือฮึ
ม
คำนอนแล้วก็เบิดคืน
แต่
หือ
คันคันอยู่ผู้เดียวก็ร้องเพลงแบบนี้แหละ
แจ้ง บ่ตื่น
พอพอบ่เหงา
เออ แล้วเจ้าก็ไห้นำบ่ลูก
เด้
ห ร้องไปน่ะ
บ่
เออ ไคอยู่คันบ่ไห้เนาะ อย่าร้องไปไห้ไปเดะ ป้าได้ยินเจ้าก็ยังไห้นำ
ก็ส่ำปีเดะสะบุญตา
บ่เป็นหยัง
เนาะ
แม่น
แม่น
อืม
ที่แท้ก็ให้อยู่ก็เวลาเราถามก็บ่เว้าบ่จาเดะ เพิ่นเป็นผู้ชายเดะ
ใจแข็งเนาะ
แม่น
แม่น แบบว่าบ่อยากท้อ
อืม สู้เนาะลูกเนาะ
อื
โดย
ม
อืม สู้ๆเนาะ ทางแม่ก็ได้
แม่น
อืม ก็นี่แทนทางเราสิเอาเงินไว้ให้ไปซื้อแยงเด้อจ้ะเด้อ มาผูกใหม่เด้อแม่เด้อ
โดย
อืม
ห้าสิบได้บ่
ได้อยู่
เออ
นึกว่ามันแค่สามเมตรแหละ
อ๋อ ได้อยู่เนาะ
อันอันอันนั่นน่ะสามเมตร
คันว่าบ่พอก็สิเพิ่มให้อีกเนาะ พออยู่แม่นบ่
พออยู่มั้งบ่ได้ซื้อเติมอยู่เนาะ
อื
นี่เพิ่งเติมเพราะว่ามันนี่มันก็มันสิโปเปื่อยไว้ก็เราอาบน้ำหยังก็อยู่นี่เลยเด้
ม โอ
โอ
อืม
ลงบ่
้
้
ได้เด้
อาบลงนี่เลย
อาบลงนี่เลยน้ำใน
อ้าวส้งเสื้อเดะซะ
แกะออก
โอ้
แกะออก
อ๋อ
แก้ค่านี่เลย
อะอะ แกะออกแล้วก็เอาผ้าแยงเข้าแยง
อ๋อบ่ได้มีแนวกั้นแนวขังให้เพิ่นบ่ ย้านว่าคนเรือนใกล้เห็นอายเดะเนาะ
บ่
แม่น เพิ่นก็ใหญ่แล้ว
เจ้า
แก้ใน
เดะ
แม่นอยู่
เสื้อแล้วซึ่งเสื้อก็แก้เสื้อตกทรงบัดเราเปลี่ยนก็
โอ้ เอาเข้าไปใน
อันไหนไปแล้ว
อ๋อ
เปลี่ยนมา
เจ้าก็บ่ได้อายบ่ล่ะ อื
บ่ บ่เป็นหยังเนาะ
คนเรือนใกล้ก็เพิ่นเคยเลยเนาะเพิ่นก็เวลาอาบน้ำก็บ่ออกมา
ม เออ
อืม
โดยๆๆ
เพิ่นก็บ่ออกมาใกล้
หนึ่งมาก็คนบ่ค่อยมีปานใดแถวนี้เนาะ
เขาเจ้าก็เลิกแล้วเดะ
เงียบ
แม่น
แม่นมันก็เงียบแหน่เนาะ
แน่
ก็มีแต่อยู่สองกับแม่ลูก
คนบ้าน บ่มีคนเด้
อื
อืม
เงียบ
ม อืม
หม้องนี้ก็มีแต่น้องผู้เดียวนะ
แหน่
โดย
แม่นความลาว
คนเคยเลยใกล้แล้วบ่ไปยาก
อือ ๆ ๆ
เพราะว่าบ่มีไผเดะแถว
แม่น ๆ
อืม
อืม
เบิดบ้านมีแต่ผู้เดียว
แม่นอยู่
เว้ากัน
โอ้ เบิดบ้านเป็นแบบคือเจ้านี่ผู้เดียวเนาะ
โดย
โอ
โอ้ ก็เดี๋ยวบ้านมีผู้เดียวเนาะอยู่
้ย บ่แม่น
อืม
เบิดบ้านเป็นแต่เราผู้เดียวแบบนี้เนาะ
อ๋อ โดย บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
ก็
สู้สู้เนาะ
แบบ
โดย
ก็ เป็นกำลังใจให้
อืมอ่ะ
อืม
ผู้เล็กผู้น้อยเนาะ ทางป้าให้ห้าสิบพันอ่ะแม่ไปซื้อ เอ่อ
เข้าใจเด้อ
โดยซื้อไอ้แยงมาเปลี่ยนให้เพิ่นเนาะ
โดย
โดย
แม่น
ทางเรานี่10,000กีบเนาะ
โดย
ใจหลายเด้
อือ
ผู้เล็กผู้น้อย
อเจ้าแก้ว
โดย
โดย
แม่นทางสาวเหมยเองก็ให้เล็กน้อย
ผู้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย
ใจ
บ่ได้ซื้อ
โอ
พอได้อ่า
แนวอยู่แนว้กินมา
ย
ตื่มกันซื้ออู่ให้เนาะ
ให้ปิ้งไก่แม่น
แม่นๆเป็นจั่งใดดีใจบ่เห็นป้ามา
เล็กน้อย
ดีใจ
อ๋อ
แต่มื้อก็อยู่ผู้เดียว
ให้แต่ยาจะป้ามาตายนะ
แต่มึงอยู่ผู้เดียว
โดย ลางเทื่อแม่บ่อยู่ก็มาซี้ก็เว้าเอง
อืม อ
โอื้ คันว่าพวก
ม
YouTube เออว่าพี่ อ่า อ้ายเพิ่นมาก็เว้าเอง
โดย
โอ้
เจ้าเคยแบบ
โดยๆชวนชวนหลายจะมาแต่บ่เท่บ่
มาว่าพี่ว่า
โดย
โอ
พี่ก็บ่ได้เข้ามาประมาณ10
้
แต่แต่โดนนะ
ปลายมื้อแล้วจ้ะ
อ๋อ
อื
เบิดแล้วบ่ข้าวเพิ่นให้ตอนนั้นน่ะ
ม
บ่แล้ว
อ๋อ
อืม
เบิดเลย
ก็คือทางเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเดะ
คือว่าได้โดนแหน่เนาะ เพิ่นมาก็ให้ก็เห็นแล้วเดะ
แม่นๆ
แม่น
มาให้ก็แต่ท่านท่านเฮ็ดออกท่านออกพรรษาบ่มาให้นะ
โดย
อืม
ตั้งแต่
หาสิเบิด
แม่นๆๆ
ทันฮอดเดือนเดือนฟ้าดับ
ตั้งแต่ฝนตกพู้นเนาะ
ฝนตกนั่นแหละประมาณแต่ยามฝนนะ
แม่นๆๆโดย
อื ม
นี่มันหาสิเบิด
คือว่าทางเพิ่นนี่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่นเนาะ
ก็คือว่าขาดเสาหลักแหละเนาะ
บ่ได้ให้นะ ข้าวก็บ่มี
ขาดผู้พาเฮ็ด
ก็คือแบบว่าเพิ่นนี่ผัวเลิกเลิกกันแล้วเนาะ
อืม
เลิกกันกับผัวแล้วบ่ ครอบคือ อันเพิ่นเกิดก่อนแล้วบ่หรือว่าแนวใด
เกิดแล้ว เกิดยังบ่ทันได้รู้หยังครับ
เออ
ตัวน้อยๆอยู่
นี่ก็เลยปะกัน
แล้วบัดนี้คันว่าสมมุติว่าเนาะลูกเรา อ่า บ่พิการเราก็สิสร้างครอบสร้างครัวอยู่เนาะ
อืม
แต่นี่ย้านว่าแม่คิดว่าจั่งใดคือบ่สร้างครอบสร้างครัวซะ
มันบ่มีเนาะมันแบบเข้าไปนี่เด้
อ๋อ ย้านคนรับบ่ได้ เพิ่นรับเราบ่ได้เนาะ
อืม
อีกอย่างก็บางทีเพิ่นมาเห็นก็เฮ็ดให้เราก็อาจจะบ่นี่ว่าเนาะ
แม่น
แม่น
แม่ก็เลยกลายเป็นว่าบ่วนเรื่องนี้เลย
แม่น
อื
สู้เลี้ยงลูกคนเดียว
มอยากให้อยากอันนั้นอยู่บ่ซั้นลูก อยากให้แม่มีพ่อใหม่อยู่บ่
โดย
อืม
บัดนี้ก็สิเว้าให้หัวเนาะพี่น้องเนาะ เราก็
แม่น
ให้มาหลายเติบแล้วจ้ะแก้ว
เศร้าหลายสมควรแหละ
สาวหลายสมควร
แม่น
จนเกือบเบิดคลิปเลยเนาะ
แม่น
ฟังหลานร้องเพลงบัดแฮ่งจนบ่ได้รู้ได้ว่าเพลงอิหยังน่ะล่ะ
แม่น ทางสาวเหมยจับได้อยู่สาวเหมยนี่
รู้บ่ชื่อเพลง
เพลงเพิ่นนะอวยพรแฟนเก่า
แม่นนั่นแหละ
โอ
แบบว่าแฟน
้
แฟนเก่าไปมักกับคนใหม่เนาะ ก็เลยถิ้มว่าซั้นซะเนาะ
โดย
นั่นแหละมันเศร้าเกินก็เลยบ่ได้ฟังเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าแก้วเจ้าเข้าใจอยู่อะ
แม่น อืม ทางข้อยก็ฟังน้องเพิ่นเว้า
เออ โดยๆ
ซึ้ง
ซึ้งหลายเนาะ
แม่น
แม่น
สิอยู่ผู้เดียวก็ร้องเพลงผู้เดียว
โอ
นั่นเดะ ร้องจนเป็น
้แล้วมีแต่เพลงเดียวนี้บ่ที่ร้องน่ะ
หลายอยู่
โอ้
อืม
หลายเพลงอยู่
ถือ เพลงบ่าวเท่นี่ ถือว่าซึ้งเนาะ
แม่น
แม่น
อวยพร อ่า แฟนเก่า
แฟน
โดย
โอ้
เพิ่นก็ยังจำได้
แม่นแม่น
เป็นแนวใดบ่าวเท่ร้องให้ฟังบ่หรือว่าจั่งใด
เห็นในคลิป
อืม
อ๋อ เบิ่งจักเทื่อจึงจำได้น่ะ
เบิ่งสามสี่เทื่อไปแล้ว
โอ
อื้ ม
โอ้ แสดงว่าเพลงบ่าวเท่นี่สิดังเดะนี่
แม่น
แม่น
เพิ่น เพิ่นถ่ายลงโดนแล้วบ่ ออกอากาศโดนแล้วบ่เพลงเพิ่น
แต่โดนแล้ว
อ๋อ
มันอากาศลมแบบนี้ก็บ่ได้คือแบบว่ากลางวันคือบ่อยู่ในจั่งใด
โดยโดย
อยู่ในก็เพิ่นจะออกมาเนาะ
เราบ่ บ่เห็นหยังเดะมันมืด
บ่เห็นหยังเพิ่นว่ามืดเพิ่นว่า
แม่น
ซั้น
อืม
ความลาว
ซั้นก็เอาอิหยังใส่ตั่งเนาะ ขังทางนี้เนาะ
แม่นแม่น มีบ่มีบ่
แบบว่า
บ่มีนะ
บ่มีแว่นตา
อืมคันมีคันมีนี่
ย้านว่าน้องเพิ่นหนาว
เราก็อ้อมมาบ่อนน้องเพิ่นนี้เนาะ มันก็โล่งๆเนาะทางนั้นมาหานี่นะพี่น้อง
แม่น
ลมก็อยู่ที่แหละ
อืม
เพราะว่ามันจั่งลมบ่พัดก็สิบ่หนาวแน่เนาะ
โดยโดยแม่น
อัน
แบบ
อยู่
นี้เราบ่ได้ไปทางใดเดะ
ว่า แบบคืองานบอกงานบุญก็บ่ได้ไปทางไหนเนาะ อยู่แต่เรือนซี้แหล้วเนาะ
แต่เฮือนไปก็รำในนะลักเลนมา
อืม
ส่วนมากจะไปยามคืนเนาะ
กลางคืนเพิ่นเพิ่นนอนเด้
อืมกลางคืนเพิ่นนอนเดะ
เพิ่นนอนกลางคืนก็ได้ไปนำหมู่อยู่
อืม
อืม
กลางเว้นก็ไปส่วนน้อยแหละ
โดย
บ่หลาย
อืม
ไปเล็กน้อยก็
เว้นก็
อืม
แล่นไปแล่นมาเนาะ
ไปไปมาๆนะ
โดย
ไปเฮาไปช่วยงานคือน้องก็บัดยามกินข้าวก็มา
อืมอืม
อืม เราก็เบิ่งเราก็รู้เนาะ
ช่วยได้บ่เต็มที่
แม่น
แต่ก็สุดแต่อยากช่วยหมู่เพิ่นก็ได้เนาะ
โดยโอ้
แม่น
คันไกลเรือนสตางค์คันบ่ไปพู้นแหละ
ไปเพิ่นก็มีงานมีหยังเพิ่นไปตลอดเนาะ
แม่น
ไปอยู่
บ่ได้ปะกันได
แบบ
แม่น
ไปแบบ เอาง่ายก็อยากมาง่ายแหน่เดะเนาะ
บ่ติเพิ่นเราก็เข้าใจเนาะเรา
แม่นไปเพิ่นก็มาง่ายแม่นแม่น
เรา
เข้าใจ
เพราะ
ก็เข้าใจ
ว่าเพิ่น
ว่า
เพิ่น
นี่ก็
น้องอยู่เรือนผมบ่ได้กินข้าวเดะบัด
อืมก็ห่วงลูกเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
โดย อืม
โอ้ ไปเทื่อคันว่าถ้าหมู่แล้วเวียกนี่เนาะ มันก็สิโดน
โดย
แม่น
อยู่ทางนี้ถ้าว่าน้องเพิ่นนั่งได้เฉยเฉยกับอันว่า
ก็คือ
อันน่ะ ยังมือขยับได้ยังว่าเนาะ
แม่น
แม่น
แบบกินเอง
อันนี้แบบว่า
ช่วยเหลือตัวเองได้ว่าซั้นซะ
อันนี้แบบว่าเวลาเพิ่นสิกินสั่นไปเบิดเลยเนาะ
แม่น
โดย
อืม
เวลาจะกินจะสั่นเข้ามาเอาหันเอาแหน่ก็เบื้องเดียวนะหากพอสิถึกปากอะ
แม่น
แบบแบบเบื้องนี้นี่บ่ได้เลย
เบิ่งเติบ
เออ
บ่เบิ่ง
บ่
บ่บ่ได้
เบื้องซ้ายนี่นะ
มันเป็นแนวใดหำ ชาบ่ มึนอยู่บ่
มัน มันย่อบ่ได้
เบื้องนี้ใด
โดย
โอ้
โอ้ เว้าง่ายง่ายก็คือ
ย่อบ่ได้เลย
เบิ
คล้ายคล้าย
แบบแข้ง
ดทั้งแข้ง
ลอย
เด้อซะ
ทั้งขาเลยบ่
เบิด
โดย
โอ
เลยแหล้ว
้
อ๋อ เบิดผายเลย
ยังได้แต่พอได้แต่ข้างเดียวพอได้เอาน้ำอย่างเดียวปากเจ้าของ
โอ
อืม
้
น้ำแม่เพิ่นก็สิฮอดไว้นี่
เพราะว่าเป็นข้าวแห้งจะต้มขนมมายังมันแบบเอาให้กำมื้อหนึ่งกำมื้อนั้นได้จับใส่ปากแล้ว
โอ้
เอาเพื่อสิถึกปากก็เฮิงเติบ
โดยโดย
อื
อืม
ม
เพื่อสิถึกปากตามภาษาเพิ่นแหล้ว
บ่ข้อยบ่ได้คิดว่าหลานเป็นหลายปานนี้ได้ เห็น เห็นแม่แขวนน้ำไว้เดะ เรากลายไปหยังบาง
แม่น
แม่น
เทื่อเนาะ
ข้อยกายข้อยคิดว่า
อืม
เออ เพิ่นกินน้ำเองได้ก็ไคแน่
แม่นคือสิง่ายหั้นนะ
ข้อยว่าแม่น
นี่แบบว่าสุดทรมานเลยเนาะล่ะ
โดย
กินกะเฮียเบิดเฮียเครื่องหนึง
ก็สิกินก็เหียดจ่าเหียดท่าเด้อบัด
อ๋อ
ได้กินหลายกว่า
มครับ
อันเหี่ยหลายกว่าได้กินเนาะ
โดย
ข้อยว่ากินนี่เวลายามร้อนสิไคอยู่เดะมันเปียกอะ
อืม
แม่นแม่น
แม่น ยามหนาวติมันหนาวเนาะ มันเย็น
ยามหนาวบัดนี้ โอ้ ถือว่าทรมาน
อืม
เผื่อแม่สิมาก็หนาวแหล้วเนาะ
โดยลางเทื่อเพิ่นไปงานไปหยังก็ค่ำมืดก็ยังอยู่นี่นะ
อ๋อ
อืม
ค่ำมืดก็อยู่นี่ แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็ไปขุดจิโร่เนาะ ช่วงหนึ่งอะเนาะ ขุดจิโร่นี่ก็
โดย
โอ้ คันบ่พอกินก็บ่ได้มาเนาะ
ทำนี่แหละ
อืมแต่ก็
ทำนี่
อ้า
ส่ำนี้
เรื่องกับเวทคนนี้
สมมุติว่าฝนตอกฝนตก ฝนบ่ได้ฟ้าใส่บ่
ท่าอยู่
ถ้าอยู่ง่ายเอา
พาก็อยู่นี่
อืม
ฝนตกก็ง่ายเอา
หรือมัน มานอนอู่ชุดนี้
บ่คันเพิ่นคันอยู่ผู้เดียวเดะเจ้าไปขุด
ฝนตกก็ฝนตกก็อยู่ฝนตกก็เอาเข้ามาในแบบพี่
โอ
อืม
ฝนมัน้มาค่ะมันบ่แห้งค่ะมันบ่ถึงเด้
แต่ว่าคือแยงนี่จะใช้สะดวกกว่าเนาะ
แม่น
แม่น
โดย
มันจั่งบ่เปียกบ่หยังค่ะ
เพราะว่าเราอาบน้ำมันง่ายเดะ
อื
แม่น
แห้งมันบ่
ม
แม่น
เปียก
อือ ๆ ไปซื้อมาเด้อซะเด้อ เปลี่ยนซะ
มันอู่มันขาดเนาะ
โดย
อันนี้ก็เสือกเพิ่นก็หูได้เรื่องได้ เพิ่นไล่ไก่ไล่หยังอีกพู้
อื ม
ได้นกกระจาบ
โดย
พู้ไล่นกกระจอกกระจาบเพิ่น
นกกระจาบกินแตง กินผัก
นกนกไล่กระจาบบ่นี่น่ะ
สายนิ่งมาเลย หั้นเด้
นกไก่กระจาบ
อิหยังเกาะจ้ะ
แม่นบ่
โอ้ย คนไล่นกกระจาบ
เจ้าก็ตาก็ก่ำๆพี่
อ้าวเว้าให้หัวแล้ว
อือ
น้องเอ้ย
เนาะ
โอ้ย
อ๋อนกไล่กระจาบเพิ่นว่าติ
ทางน้อง ทางน้องเพิ่นก็ดึงเชือก
โอ้แนวนี้บ่ข้อย
นี่เด้เด้เด้มืด
เวลานกมากินกระจาบแม่บ่อยู่เด้
ดึงแนวใดซะ ดึงให้ฟังดู
ดึงเบิ่งดู อ๋อ พู้นบ่
หั้นเด
ข้อยบ่
้
สายไปพุ่น
เข้าใจได้อันนี้
หั้นเด้ แล้วก็ดึงแหนะ
โอ้
หั้นเด้ นกก็บินไป
โอ้ ได้เรื่องเด้อ
แม่ก็ได้เรื่องอยู่ให้ลูกชายแม่น
เออช่างเฮ็ดเนาะเลาก็ได้อือ
แล้วแม่บ่ว่างเนาะแม่บ่มีเวลาเนาะเดี๋ยวก็แม่ไปไปนี่เด้
อ๋อ โดย
มัน
อืม
โดย
มันมีเวลาเผาได้บัดนี้
ไอเดียแม่นี่บอกว่ายอดเยี่ยมเลยนะ
อืม
ทำ
เบิ่งไปเบิ่งผักเพิ่นก่อน
ทำมาปลูกว่า
แต่แก้วมาเบิ่งผักเพิ่น
บ่ได้กินนะบ่ได้ซื้อหมู่
อะ
อื
ดึงดูล่ะ
มแม่น ฮะดึง
ป๊าป๊า
ดึงเบิ่งดู
ว่า
ดึงดูแนวใด
ไล่เป็นลูกกระจาบนี่บ่
ดึงดูไล่นกกระจาบน่ะ
ดึงเบิ่งดู
เอิบ
ไส
ไส
ดึงได้บ่
เอ้อ เหยียบตีนข้อย เหยียบตีนข้อย เอ้ย เหยียบตีนข้อย
โอ้ขอโทษขอโทษ
เหยียบ ดึงได้บ่
เอ
โอ้ โอ
อ นกก็หนีเด้พี่น้องเนาะอืม
้ แม่น
อ้า เพิ่นปลูกบักแตงนำเนาะ
ดึ อา หมากตอกหมากแตง ผักหอกผักหอมเพิ่น
พอได้กินได้ใช้เนาะ
บ่ได้ซื้อ
โดยโดยกำลังเสียทีแต่ว่าทีแคบนำกระเทียม
อืม อืม
โอ้ยเนาะนี่แหละพี่น้องอยู่สองแม่ลูกเนาะบ่มีเสาหลักก็เป็นแนวนี้แหละเฮ็ดแนวใดอดทนนะไปเนาะ
อันนี้ก็เป็นเชือกของเพิ่นดึง เนาะเบิ่งกันไปสองแม่ลูก
จะได้ให้แก้ทั้งเฮาก็สิได้
ประตูกลับ
ขอตัวกลับเด้อหำเด้อ
โดย
แม่น
มีแต่สู้ๆทั้งแม่และลูกเนาะ
ทางเราก็เป็น
โดย
เป็นกำลังใจให้เนาะ
กำลังใจให้
โดย
โดยอ่ะสบายดีล่ะ
สวัสด
สบายดี
โด
โดยสบายดี
ยสบายดีมื้อหน้ามื้อในมาเยี่ยมใหม่เนาะ
โดย
เจ้าอยากกินหยังโดยเฉพาะ
สิกินหยังก็ได้
อือ
โอ้ หยังก็ได้ เอ้า อัน อันที่อยากเจ้าอยากอยากอะไรซะ
อยาก
เออ
มักที่สุด
มักที่สุดของเจ้ามักหั้นน่ะ
หมูไหม
หมูบ่
โดย
หมูแบบใดหมู
หมูหมูสด
หมูสด
หมูสด อยากกินซี้นหมู
โอ้ อยากกินซี้นหมู
โดย
โอ
หรือว่าปิ้งมา
้โดยโดย
มาย่างเนาะล่ะเนาะ
เพิ่นเอาสดมาแล้วเพิ่นอยากเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดแต่มักหมูเนาะ เนื้อหมูเนาะ
โดย
โดยโดย อ้ามื้อหน้าซะเนาะ
โดย
โดย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวเหมยเองก็ได้เข้าไปถ่ายทำทางน้องบัวกับแม่เพิ่นเนาะ เป็นที่เรียบร้อยคืออยู่กันสองคนแม่ลูกขาดเสาหลักของครอบครัวว่าซั้นซะเนาะ ทางน้องเพิ่นก็ อ้า เป็นตาน่าอิโตนสงสาร พิการย่างบ่ได้ว่าซั้นซะเนาะ ไปไสมาไสก็ลำบากก็ต้องอาศัยแม่ แม่ก็ไปไสมาไสก็ลำบาก เพราะว่าลูกเนาะ เราต้องเบิ่งตลอด การอาบน้ำกินน้ำ เข้าห้องน้ำห้องในเนาะ ขออนุญาตนำ อ่า ทางสาวเหมยเองก็ ก่อนอื่นสาวเหมยเองขอขอบบุญขอบคุณ FC เบิดทุกทุกท่านเนาะที่ว่าเข้ามารับชมและติดตามสาวเหมยมาโดยตลอด สาวเหมยก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี.